แสงดาวที่ทอประกายผ่านฟากฟ้า และประกายคริสตัลซึ่งข้ามผ่านกาลเวลาเอ๋ย ด้วยพรหมลิขิตแห่งเวลาอันเป็นนิรันดร์ จงเผยร่างจริงของเจ้ามาปรากฏต่อหน้าข้า Awaken
ท่าทางจะจำบทอัญเชิญของพวกเราได้ขึ้นใจแล้วนะ มาต่ออีกครั้งเถอะ
ขอพักก่อน พักแป๊บหนึ่งนะ
ทำไมถึงอ่อนหัดแบบนี้ล่ะ
ก็ซ้อมตั้งแต่เช้าเลยนี่
นี่ฟังให้ดีนะ การอัญเชิญพวกเราออกมานั้นเป็นพื้นฐานของพื้นฐาน ยังมีเรื่องการใช้การ์ดอาวุธ การใช้การ์ดกับดัก แล้วก็เรื่องอื่นที่ต้องจำอีกเยอะเลยอ่ะ
แต่ว่า
ไม่ต้องทำบ่น เอาถ้าเข้าใจก็ลุกได้แล้ว
ทำไมต้องพูดขนาดนี้ด้วยเล่า
ทุกคนก็เลิกเล่นกันได้แล้วนะ
ค่ะ
การ์ดกับดักเหรอ
พวกเรายังฝึกกันไม่เสร็จเลยนะ
ค่ะหิวแล้วล่ะค่ะวันนี้จะกินจะหม่ำอะไรเอ่ย
ปลาหมึกหลอด การ์ดกับดักเหรอ ฉันชื่ออุโนะอุซุเมะ ดูเหมือนจะเป็นเด็กมัธยมต้นทั่วไปแต่ก็แค่ดูเหมือนนะ แต่ก็มีเพื่อนที่ไม่เหมือนใครทั่วไปด้วยล่ะค่ะพวกเธอน่ะออกมาจากการ์ดแล้วก็มีพลังวิเศษด้วยค่ะ ฉันเรียกพวกเพื่อนเหล่านั้นว่า
突然の出会いは始まりの合図だね。新しい自分見つけられるよきっと。笑い合い泣き合い、時には喧嘩もして、それでも許し合える友達だもん。くじけそうになる時もある。不安で寝れない夜も、そんな時優しく声かけて力をくれるよ。今よファンタジスタ 咲かせて希望の花を、みんなの笑顔見れるから。そうよファンタジスタ 一人じゃできないいことも一緒ならできるよね。約束よ。
ตอนที่ 2ซาซาระซาระซาระถึงอย่างไรก็เป็น master ของเรา
มาสเตอร์ มาสเตอร์ ตื่นได้แล้วค่ะ เช้าแล้วนะ
อ๋อ การฝึกเมื่อวานเล่นเอาล้าไปทั้งตัวเลย
ตัวสุดล้าแถว
ทำอะไรของเธอน่ะ
ทำให้มาสเตอร์ตื่นค่ะ
ไม่มีวิธีอื่นแล้วละไงฮะ แต่เดี๋ยวสิ คนที่ต้องมาปลุกฉันคือซาสระไม่ใช่เหรอ
ซาซาระน่ะ
สอน master ผู้ไม่ได้เรื่องเล่นเอาเหนื่อยเลยอะ เราไม่อยากฟังที่แม่นั่นสั่งอยู่แล้วด้วย นอนละ
เพราะงั้นฉันเลยมาแทน
ไม่ได้เรื่อง
ก็ตามนั้นนะคะ
เดี๋ยวนะ ฉันตื่นแล้ว ตื่นแล้วจ้า
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเหรออุซุเมะ
อะไรเหรอคะ
ก็อุซุเมะเล่นตื่นขึ้นมาเองนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ฝนตกแน่ค่ะ
ก็พูดซะ
จะว่าไปแล้วมีเสียงแปลกๆดังออกมาจากห้องของอุซุเมะจังด้วยล่ะ
เอ้ย
เสียงแปลกๆเหรอ
ค่ะ เสียงครมครมคลำคลาม
อุซุเมะ
คือว่า หนูไปก่อนนะคะ
อุซุเมะจัง มากินข้าวให้เสร็จก่อนสิ อุซุเมะจัง
โอ้ย หิวจังเลยอะ
ทำแบบนี้ไม่ดีนะคะนายท่าน ถึงจะไดเอทอยู่ก็เถอะ แต่ถ้าไม่ทานอาหารให้ครบทุกมื้อแล้วก็
ไม่ได้ไดเอทอยู่สักหน่อย ที่ตื่นมากินข้าวเช้าไม่ทัน เพราะศาสราไม่ยอมมาตั้งหากเล่า
โดนผู้ใหญ่แซงคิวแบบเนี้ยไม่คิดว่ามันไม่ยุติธรรมบ้างเหรอ หัดเข้าแถวซะบ้างสิ
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวสิมาสเตอร์
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผลลัพธ์ที่เกิดจากกระบวนการผลิตและการพัฒนาที่ดิน
เฮ้ย
รวมถึงอุปกรณ์ทางการเกษตรนั้น
เล่นเอาหมดแรงแต่เช้าเลยทั้งเรื่องนั้นเรื่องนี้
ทางเจ้าของที่ดินก็เก็บเกี่ยวข้าวไป ในลักษณะที่คล้ายคลึงกับเก็บภาษีจากผู้เช่านา ไม่ใช่เพียงแค่นี้เท่านั้นนะ ยังมีเรื่องวิวัฒนาการของประสิทธิภาพในการเก็บเกี่ยวอีกด้วย
หายไปไหนคนนึงนั่นน่ะ
ทำให้รวงข้าว
ฮะ
มันเกิดเป็นอุตสาหกรรมที่น่าสนใจอย่างยิ่ง
เดี๋ยวสิ
มีอะไรเหรอครับ คุณอุโนะ
เปล่าค่ะ ขอโทษนะคะ เฮ้ย
คุณอุโนะ
คุณโอกาซากิมีอะไรเหรอ
นี่จ้ะ
เหรอ
เอาไปสิ
ฮะ
ผลงานใหม่ของทีมทำเรื่องก่อนน่ะน่ากลัวและสนุกมากเลย ต้องดูให้ได้เลยนะ
ฮะ ขอบใจมากเลยนะไว้เดี๋ยวดูนะ
ไว้ขอความเห็นด้วยนะ
เอ๊ะได้สิ
ไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณอุโนะชอบหนังผี
เนอะ
<laughs>
ฉันเองก็มีซีรีส์ที่อยากแนะนำให้ดูเหมือนกันน่ะ
เรื่องนั้นก็ใช้ได้นะ เรื่องที่ดูเมื่อวันก่อนน่ะ
คุณอุโนะ
อะ
มีแขกจ้า
โทษทีนะที่ไปรบกวนถึงห้องนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากหรอก
เรื่องชมรมการ์ดคิดว่าไงมั่งเหรอฮะ
เอ๊ะ อ๋อชมรมการ์ดเหรอ
ขอร้องล่ะเราเพิ่งได้แต่อุซุเมะจังคนเดียวนะ
แต่ว่าเราก็เข้าชมรมเทนนิสอยู่แล้วนะ
คนอย่างอุซุเมะจังน่ะไหวอยู่แล้วแค่ลองแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เก่งแล้วล่ะ แค่เรียกอดีตคืนมาน่ะนะ
ถึงจะว่างั้นก็เธอ
ไม่ได้เหรอ
ก็ไม่เชิง คือถ้าเราเข้าสองชมรมก็เกิดปัญหาขึ้นกับหลายคนใช่ไหมล่ะต้องไปรายงานคนอื่นด้วยทั้งครูที่ปรึกษากับประธานชมรมเทนนิสเพราะงั้นขอเวลาให้ฉันคิดอีกหน่อยนะขอร้องเถอะนะ ฮะ
ตกลงจ้ะจะรอนะ
ขอบใจจ้าโทษทีนะจะไปคิดทบทวนใหม่
คนโกหก
ฮะ ไม่เอานะอย่าทำหน้าบึ้งแบบนั้นสิ ติดใจเรื่องที่ฉันสั่งห้ามพูดงั้นเหรอ
เย้ น้ำผลไม้
ดื่มแล้วคืนดีกันนะฉันเลี้ยงเอง
ทำไมถึงตอบไปแบบนั้นล่ะ
แบบนั้น
เรื่องที่จะเข้าชมรมการ์ดน่ะใจจริงไม่คิดจะเข้าอยู่แล้วนี่
และเรื่องนั้นมัน
ชมรมการเหรอ ฟังดูน่าสนุกจังเลยฉันอยากเข้าจังเลย
ตอนที่คุยกับเพื่อนร่วมชั้นก็ใช่ตัวเองเกลียดหนังผีแท้ๆทำไมไม่บอกความจริงไปล่ะ
ก็หาโอกาสปฏิเสธไม่ได้นะขืนบอกไปพวกเขาคงเสียใจ
ปิดบังความจริงแล้วตีหน้าซื่อออกไปแบบนี้น่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการหลอกลวงเพื่อนๆหรอกนะแย่ที่สุด
ทำไมต้องมาว่าฉันขนาดนี้ด้วยล่ะ ทั้งที่อุตส่าห์ซื้อน้ำผลไม้มาให้อะ
ไม่ใช่ว่าต้องใช้คืนอะไรหรอกนะจ๊ะ
ฉันเกลียดการโกหกกับหักหลังที่สุดเลย
พูดอะไรล่ะนั่นน่ะ เธอว่าฉันโกหกกับหักหลังคนอื่นงั้นเหรอ
แล้วไม่ใช่หรือไงเล่าไม่คิดจะเข้าชมรมการ์ดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ยอมบอกเพื่อนแซงกลบเกลื่อนไปเรื่อยมัวแต่ตอบปัดไปอย่างเดียว ทำแบบเนี้ยก็เท่ากับหักหลังความคาดหวังของเพื่อนสิ
ฉันไม่อยากทำให้มานาอิเจ็บปวดนะ ไม่อยากทะเลาะกันด้วยสาเหตุแบบนั้น ก็แค่นั้นจริงๆ
ยกเพื่อนมาเป็นข้ออ้างน่ะใจจริงก็แค่ไม่อยากให้ตัวเองเจ็บปวดใช่ไหมล่ะ แย่ที่สุดเลย
อาซาระพูดกันไปแล้วนะ
อะไรกันล่ะเธอว่าฉันขนาดนั้นซาสระเองก็ไม่ดีเหมือนกัน
ไม่ดียังไง
เธอยังไม่ขอโทษฉันเรื่องเหตุการณ์เมื่อเช้าเลย ถ้าซาสระไม่ปากมากตอนอยู่สถานีแล้วก็ฉันเองก็คงไม่ต้องวิ่งแทบตายเพื่อมาโรงเรียนให้ทันด้วยหรอก
แล้วฉันพูดผิดตรงไหนกันล่ะ
ถึงจะพูดไม่ผิดแต่มันก็ไม่ได้ถูกต้องหมดนะ ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกัน ตอนที่ฉันถูกเล่นงานน่ะ ฉันกลัวมากเลยนะ โอ๊ยไม่เอาแล้ว ฉันไม่น่าทำพันธสัญญากับพวกเธอเลย เดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอไปคืนกับเจ้าของคนเดิม
นายท่านคะ
หากยกเลิกสัญญาต้องเกิดเรื่องน่ากลัว
ไม่สนแล้วยังไงมันก็ดีกว่าตอนนี้แน่เจ้าของเก่าพวกเธออยู่ที่ไหนเหรอ บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
อยู่ที่คาวาโกเอะ พวกเราอยู่ในศูนย์วิจัย ที่คาวาโกเอะ
นี่ซาซาระ ก็พอเข้าใจความรู้สึกของเธออยู่บ้างนะแต่รีบคืนดีกับนายท่านเถอะนะ
มาเดลีน พวกคาเทียจะต้องกลับอีกเหรอ
นี่อะไรกัน
ไม่ทราบเช่นกันค่ะตอนที่พวกดิฉันอยู่ที่นี่ยังไม่เป็นแบบนี้
มืดจังกลัวจัง นี่ฉันมาถูกที่แล้วใช่ไหมเนี่ย ฟังกันอยู่ไหม
ฉันไม่โกหกอยู่แล้ว
นี่ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวไปหาที่เหมาะๆแล้วทิ้งการ์ดไว้ตรงนั้นแล้วกัน ฮะเกิดอะไรขึ้น ฮะ
อย่าขยับ อาทุง ทุกหน่วยระดมพลกำจัดผู้บุกรุก
เอ๊ะ
ยิงได้
ว้าย นี่มันอะไรกันเนี่ย อะคาริ
พวกเธอก็เป็น doll เช่นเดียวกับพวกเราค่ะ นี่คือการ์ดกับดัก ที่ติดตั้งเพื่อกันผู้บุกรุกค่ะ
ฉันควรทำไงดี
เรียกพวกเราออกมาสิคะ พวกเราเนี่ยจะปกป้องนายท่านเองนะคะ
แสงดาวที่ทอประกายผ่านฟากฟ้า และประกายคริสตัลซึ่งข้ามผ่านกาลเวลาเอ๋ยด้วยพรหมลิขิตแห่งเวลาอันเป็นนิรันดร์ จงเผยร่างจริงของเจ้ามาปรากฏต่อหน้าข้า Awaken เอ๊ะซาสระล่ะ
จำนวนเพิ่มขึ้น
ไม่เป็นไร จัดการพร้อมกันก็จบ
นี่ไง
คาเทีย อาคาริ พวกเธอปกป้องนายท่านเอาไว้นะ
รับทราบ
ต้องทดแทนที่เลี้ยงน้ำผลไม้ด้วย
แค่นั้นเองเหรอ
แย่แล้ว
กองกำลังหลักทราบและเปลี่ยน พวกเราทำภารกิจลอบเข้าด้านหลังสำเร็จแล้ว ขอกำลังสนับสนุนด้วย
มีใครบาดเจ็บไหมคะ จะฉีดยาให้นะคะ
เสร็จไปสอง
สำเร็จ พวกข้าเธอชนะแล้ว ชนะแล้วล่ะ
ระวังนะ เป็นอะไรไหม
Master
Master
เมื่อกี้เธอช่วยฉันนี่ถือว่าตอบแทนแล้วกันนะ
แย่แล้ว
คาเทีย อาคาริ มาดาเลน ชิเมจิ
เหลือคนเดียวแค่นั้น
เวลาผ่านไป 14 นาที 56 วินาที ตั้งแต่เริ่มภารกิจ
เท่านี้ก็จบกันที
นายท่านคะ
Master
ซาสระ
หนีไปซะ วาง device แล้วหนีไปซะ คุณคือ master ที่พยายามปกป้องพวกมาเดลินเอาไว้นะ ฉันจะถ่วงเวลาจนกว่าเธอจะหนีไปที่ปลอดภัยได้
แย่แล้วล่ะขืนเป็นแบบนี้ต่อ
ฉันจะสู้ด้วย ฉันจะสู้ด้วย ก็ฉันต้องล้างแค้นเพื่อทุกคน
คือว่านายท่านคะ พวกเรายังไม่เสียชีวิตสักหน่อยค่ะ
ถ้าเป็นงั้นแล้วก็คงช่วยไม่ได้หรอกนะ
ซาสระก็ด้วยเหรอ
แบบนี้เป็นไง
เพิ่มมาอีกแล้ว
แค่เพิ่มมาคนเดียวก็พลิกสถานการณ์ไม่ได้หรอกนะ กังโฮ ยอมแพ้แล้วสินะ
คราวนี้ล่ะได้เวลาปิดฉากของจริง
ซาสระ
ถ้าศัตรูมีจำนวนเยอะกว่าแล้วก็พวกเราก็ต้องรวบมาที่จุดเดียว
จิ๊บจอยนะ
ขยับตัวไม่ได้เลย ขยับตัวไม่ได้
ขอโทษด้วยนะ ก็แพ้ไม่ได้แล้วนี่ เลยต้องเอาการ์ดกับดักมาใช้แบบเนี้ย
เตรียมใจไว้หรือยังล่ะ
ขอเวลานอก
เสียใจด้วย หมดเวลาเล่นแล้ว
มามันอะไรกันนะ
แม่จ๋า ชนะแล้ว
ชนะแล้วล่ะ เอ๊ะ ทำไมเหรอ
จะใช้การซ่อมบำรุงดูนะ
Master
Master
ดีใจจังเลยค่ะ
เดี๋ยวสิ
Master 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 รัก master ที่สุดเลยค่ะเป็น master จริงๆด้วย
คนเราอาจทำผิดพลาดได้ แต่คนเราจะเติบโตขึ้นหากแก้ไขความผิดพลาดจนถูกต้อง
ลองเข้าไปดูนะ ทำไมมีแต่ห้องนี้ที่สะอาดแบบนี้ล่ะ
การไฟสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะนายท่าน ดิฉันเองก็ไม่รู้รายละเอียดใดๆนอกจากภายในห้องทดลองของตัวเองเลยล่ะค่ะ
อ๋อ งั้นหรอกเหรอ
กับดัก
ไม่ใช่นะคาเทไม่ได้หยิบเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เขาอยากเอากลับบ้านหรอกนะไม่ใช่เลยอ่ะ
ก็คิดอยู่ไม่ใช่หรือไง มันคืออะไรนะ
ยินดีด้วยนะ พวกเธอร่วมฝ่าฟันอุปสรรคจนมาถึงที่นี่ เพราะงั้น รับไปสิ แรการ์ดเหล่านี้คือสัญลักษณ์แห่งสายสัมพันธ์ของพวกเธอ
ท้ายที่สุดพวกเราก็ไม่รู้เรื่องของตัวเองเพิ่มเลยอ่ะ อันนี้ master
อืม
แพ้แล้ว นั่นสินะ
ทุกคนคะ อาหารเตรียมเสร็จแล้วแหละค่ะ
เอ๊ะ
คนนั้นใครอ่ะ
เวลาผ่านไปขนาดนี้แล้วเหรอ ต้องรีบกลับบ้านแล้วล่ะ
คาเทอยากนั่งรถไฟ นั่งรถไฟ
ฉันด้วย ฉันด้วย
ไม่เอานะ เงินค่าตั๋วฉันไม่พอหรอก
การ์ดที่ได้มาเมื่อสักครู่นี้ มีการ์ดลายปีกอยู่ใช่ไหมล่ะ ลองใช้ดูสิ
อ๋อ
งั้นไปกันเถอะ
ฮะ
เยี่ยม
เดี๋ยวสิ กลัวนะ ปล่อยฉันลงนะ
ออกนอกเหนือระยะแบบนี้คงต้องไปแล้วล่ะ
รถไฟ
กะแล้วเชียว หากเงื่อนไขไม่ครบก็เข้าไปไม่ได้ ไว้สักวันหนึ่ง
สวยจังเลย
เมื่อตอนกลางวันขอโทษด้วยนะ เราพูดเกินไปหน่อย
เอ๊ะ ไม่หรอก ฉันเองก็พูดเกินไป โทษนะ
พวกเราถูก master คนก่อนทอดทิ้งไปน่ะ เขาโกหกเราหักหลังพวกเรา ฉันเกลียดการโกหกกับหักหลังที่สุดเลย
เพราะงั้น
แต่ว่าเรายอมรับเธอแล้วนะ อย่างน้อย ก็เป็น master ที่พอพึ่งพาได้อยู่บ้างน่ะ อุซุเมะ
เอ๊ะ รู้สึกดีจังเลย ไว้คราวหน้ารบกวนอีกครั้งนะ
คราวนี้เป็นบริการพิเศษเท่านั้นค่ะ การ์ดบางใบถูกใช้ได้อย่างจำนวนจำกัดด้วย โดยปกติแล้ว
ฮะ
มีอะไรเหรอ
มานาอิ
อุซุเมะจัง คนนี้คือ
คือว่ามันมีที่มาที่ไป
ว่าแล้วใช่จริง ๆ ด้วย
เอ๊ะ
ขอโทษนะ อุซุเมะจัง แสงดาวที่ทอประกายผ่านฟากฟ้า และประกายคริสตัลซึ่งข้ามผ่านกาลเวลาเอ๋ย ด้วยพรหมลิขิตแห่งเวลาอันเป็นนิรันดร์จงเผยร่างจริงของเจ้ามาปรากฏต่อหน้าข้า
เอ๊ะ เอ๊ะ
みんなに出会ってからドキドキだよね。毎日はくるくるで目が回るよ。だけどみんなといるとなぜか楽しい。なんだかね、明日が待ち倒しいな。喜びをみんなで分け合って、キラキラ笑顔つなげよう。今日もどうもありがとう。なんだかいい日だった。いろいろね、あった分だってね、思い出も増えて、空に風に草花に空気にこの世界にね、みんなとね、見つけた景色に感謝をして Day by day。
ไม่ว่านายท่านจะไม่ได้เรื่องขนาดไหน ความสุขของดอก็คือก่อประโยชน์ให้เกิดกับนายท่านนะคะ
ฉันได้เรื่องอยู่นะ
ตอนต่อไปปฏิบัติการที่กรุบกรอบ การอุทิศของมาเดลีน
จะพยายามด้วยการ ซาบะ